ถ้วยพระราชทานเนี่ย นะที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็จัดต่อไป แต่สนามไหนที่จะจัด ชิงถ้วยพระราชทาน ต่อไปนี้ ก็ต้องผ่านทางสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยต้องขอนะถ้าสนามเปิดใหม่นี่ต้องผ่านทางสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยครับ
ครับ
ถ้วยพระราชทาน ออกมาแล้วครับเป็นประเภทเรือแคนูรอบชิงชนะเลิศนะจากเรือจ่าโจ้
ในเรือแคนู1คนเยาวชนชายรอบชิงชนะเลิศครับลูกที่1ครับนครศรีธรรมราชครับลูกที่2ครับราชนาวี1ราชนาวี3ครับอยู่ลูกที่3ลูกที่4ครับกรุงเทพมหานคร1และโรงเรียนสามเงาครับอยู่ในลูกที่5ตบท้ายท้ายสุดไปด้วยเขรางนคร
เอาละครับเป็นการชิงชัยในประเภทของเรือเร็วครับหรือว่าถ้าเปรียบกับรถก็ประเภทรถสปอร์ตรถเบนซ์เปิดประทุนแล้วเว้ยมาดูในประเภทของเรือเร็วแคนหนูหนึ่งคนเยาวชนชายรอบชิงชนะเลิศมาดูซิว่าแม่ใครจะคว้าเหรียญทองครับเริ่มเห็นกลุ่มนำครับพี่โจหมวดอภิชิตบอกว่าในลูกที่3นั้นถีละพงษ์ลาดคำแหงในนามของสิทธิ์โค้ชบอยจากราชนาวีเร่งนำแสงมาโดยมีทางด้านของฝั่งด้านนู้นวัฒนธรรมบุญยุหงจากเขลาง
เราก็มาดูครับเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างลู่ที่3กับลู่ที่6เรียกว่าสิทธิ์โอ๊ตโคกี้เหมือนกันครับมาดูที่ว่าฝึกตัวเก็บตัวอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมาประชันในนามของทางด้านไอหูบิดในนามของธีรพงศ์ราชคำแหงและฝั่งทางด้านนู้นก็ในนามของขนุนวรธรรมบุญยุหงเอาด้วยตอนนี้ดูที่ว่าเจ้าหนุนกับเจ้าหูบิดใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่สิทธิ์โอกี้เหมือนกันด้วยเรียกว่าเยาวชนทีมชาติไทยด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้โคจรมาเจอกันเรียกว่ากินข้าวหม้อเดียวกันแต่ว่าวันนี้ลงคนละชมรมใครดีใครอยู่ละพี่น้อง
นครเว้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยราชนาวีกับเขลานครกัดหูกันแล้วเว้ยกัดหูกันแล้วเว้ยกัดหูกันจะเข้าเส้นชัยแล้วเว้ยใครกันเนาะใครกันหนอจะหยิบเหรียญทองเหรียญนี้ไปครอบไปครองกันแน่แท้แล้วจ้าคุณชวลิต
เอาละเว้ยบอกว่าแม่หมาแบบสูสีดูดีกันละเกินครับหมองมุมนี้ถ้าต้นไม้ไม่บังบอกว่าทางด้านของราชนาวีในนามของธีรพงษ์ราชคำแหงนั้นนำขึ้นมาแล้วเว้ยเร่งเครื่องแหลงนำสโตกดึงสโตกแล้วเว้ยดึงสโตกยาวเสาลึกดึงสโตกยาวเสาลึกกางเกงขาดแล้วเว้ยเข้าเส้นชัย
เส้นชัย แล้วก็ตามไปด้วยทางด้านฝั่งโน้นเขลานคร เป็นที่2แต่ที่3นี่ตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีเขาดูดีกันเลยระหว่างราชนาวีกับนครศรีธรรมราชแล้วก็
ไม่ทันครับราชนาวีเข้าเส้นชัยครับ
ราชนาวี เป็นเหรียญทองแดง
ไปอีกหนึ่งครับนะ